สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมสวัสดีวันพุธที่ 17 ธันวาคมนะครับ แซมอยู่ที่ โกดังสาขาเทพารักษ์นะครับสำหรับวันนี้นะ แซมจะมาอัปเดต รถที่จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์กันบ้างนะครับผมตอนนี้รถก็เริ่มที่จะโล่งๆแล้วที่โกดังนะครับ เนื่องจากว่าตอนเนี้ย ทางหน่วยงานข้างในเนี่ยก็จะมีการชะลอรถที่จะเข้ามาแล้ว เนื่องจากว่ามันจะปลายปีแล้วเขาต้องการเคลียร์รถให้ หมดทั้ง2ลานเลยไม่ว่าจะเป็นที่เทพารักษ์แล้วก็ที่บางนานะครับผมก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะให้ทาง พ่อค้า หรือว่าเต็นท์เนี่ยเข้ามาตัดรถแล้วนะครับผมเพื่อว่าที่จะไม่ให้รถมันค้างข้ามปีนะครับผมรถที่จะเข้ามาตอนนี้ก็คือเข้ามาวันหนึ่งอาจจะคัน2คันหรือว่าไม่ถึง10คัน ทั้งที่บางนาแล้วก็ที่เทพารักษ์ที่ตรงนี้ด้วย นะครับผม ก็เดี๋ยวแพมพามาเดินดูแล้วกันว่ามีอะไรที่มันน่าสนอกสนใจบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยว ฝากกด ติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่าช่องดีๆที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามให้แซมกันนิดนึงนะครับผมนะโกดังเทพารักษ์เนาะก็จุดสังเกตนะครับก็คือจะติดกับทาง นี่ครับธนาคาร กรุงเทพนี้นะ ติดกับธนาคารกรุงเทพเลยมาเดี๋ยวแซมพาไปลองดูแล้วกัน เนาะว่า เทพารักษ์เนี่ยมันตั้งอยู่ ตรง ส่วนตรงไหนของเทพารักษ์เนาะ จุดสังเกตนะครับก็คือ ตรงไฟแดงข้างหน้าไฟแดงข้างหน้านี้นะครับ เนี่ยไฟแดงที่อยู่ข้างหน้าโกดังเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยมันคือสี่แยกคลองขุดนะครับ ติดกับเนี่ยธนาคารกรุงเทพเลยนี่ติดกันเลยนะครับผมเนี่ยถนนที่อยู่ข้างหน้าโกดังเนี่ยเขาเรียกว่าถนนเทพารักษ์นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยข้ามจากแยกไฟแดงเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยก็คือสามารถที่จะวิ่งขึ้น ทางด่วน ไปลง พระราม2ได้นะครับหรือว่าไปลงพวก กาญจนาภิเษกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายจากแยกไฟแดงเนี่ยเราจะไปบางปู แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะไปมูลนิธิ ปอเต็กตึงไปเส้นบางนาได้นะครับผมนี่นะ แต่ถ้าเกิดเราข้ามฝั่งนู้นเนี่ย ก็คือจะไปบางพลี ไปบิ๊กซีบางพลีนะครับผมแต่ว่าถ้ามาไม่ถูกยังไงเนี่ยก็ โทรหาแซมก็แล้วกันนะครับที่เบอร์ โทรแซมนะ 0863543692 นะครับผม เดี๋ยวแซมแชร์ตำแหน่งที่ตั้งให้เนี่ยทางเข้าก็ เนี่ย จะมี รั้ว อลูมิเนียมนะครับ ก็ เขียนว่ารถดีเด็ดออโต้แบบนี้นะ จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยจุดสังเกตเนาะ เดินพอขับเลี้ยวเข้ามาก็ ติดต่อน้ารปภซ้ายมือนี้เนาะบอกว่ามาหา แซมนะครับมาหาเซลแซมนะก็จะมีที่จอดเยอะแยะมากมายนะครับผม ตอนนี้ 11 โมงพอดีแดดกำลังดีเลยนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะก็ แซมแจ้งก่อนนะรถ ที่แซมแจ้งนะราคาเนี่ยไม่มีบวก VAT 7% นะที่แซมขายนะทุกคันรถทุกคันเนี่ยเป็นรถ ปลดระวางหรือเป็นรถ หมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับรถทุกคันที่แซมขายเนี่ย อาคเนเนี่ยซื้อ เป็นเงินสดแล้วทุกคันมีเล่มแล้วทุกคันนะถ้าคุณลูกค้าซื้อเป็นเงินสดก็คือ เป็นชื่อระดับที่2ต่อจากอาคเนเลยนะครับผมไม่มีการเอารถหรือว่าเอาเล่มเข้าไฟแนนซ์นะครับ ไม่มีการเอาเงินไปหมุน นะครับผมแล้วก็ซื้อรถกับแซมนะ เงินทั้งเงินจองหรือว่าค่าตัวรถเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีของอาคเนทุกบาทนะครับ แล้วของแซมไม่มีการเก็บ ค่า access หรือว่าค่าเสียหายส่วนแรกกับคุณลูกค้านะเวลาเคลมรถไม่มีการเก็บนะครับแซมเคลมรถให้ฟรี นอกเสียจากว่า มันจะมีรอยนอกเหนือจากใบเคลมตรงนี้อาจจะต้องมีการ เก็บค่า ความเขาเลยค่าเสียหายตรงนี้เพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับผมนี่นะ โอเคมา อยู่ที่ ในส่วนของโกดังละเนาะก็ เอาผ่านคันนี้รถเพิ่งเข้านะครับราคายังไม่มาล่าสุดยังไม่มานะครับเอาผ่านคันนี้เป็น 2.5 ไฮบริด ราคายังไม่มานะครับผมณตอนนี้นะครับราคายังไม่มานะครับ ส่วนตัวนี้ติดจองแล้วนะครับเป็น D-Max นะครับตู้ คาโก้แบบกระบะพื้นเรียบนะครับแบบนี้เขาเรียกว่ากระบะพื้นเรียบ นะแบบนี้นะ โอเค นะ ต่อมา Vios นะครับ Vios ตอนนี้นะ Vios ของแซมจะมี Vios อยู่2เขาเรียกอะไร2รุ่น ปีแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นสีบอลเงินแบบนี้นะ จะเป็น Vios 1.5 รุ่นมิดตัวรองท็อปนะครับ จะเป็นปี 2020 นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ 300,000 นะครับเริ่มต้นนะจนถึง 339,000 นะครับ นี่นะ ก็เลขไมล์เริ่มต้นนะอย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ 170,000 กิโลเมตรนะครับอย่างคันนี้ 170,000 กิโลเมตรก็ราคา 327,000 บาท คันนี้รถสวยนะครับแซมมีรูปแล้วใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้ คันนี้รถสวยนะ ภายในได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ ได้จอระบบสัมผัสนะครับ ได้กล้องถอยจากโรงงานนะ แล้วที่สำคัญได้ตัวเนี่ยพวก daytime running light ด้วยเนี่ยพวกนี้นะครับ คันนี้ราคา 327,000 บาทนะครับ อันนี้ ส่วน altis Hybrid นะ altis Hybrid 1.8 นะครับ ปี 2020 ตอนนี้นะครับ ถ้าในส่วนเนี้ยเลขไมล์จะค่อนข้างสูงแซมมีคันนึงเลขไมล์น้อยๆ รถเพิ่งเข้าเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ 70,000 กิโลเมตรนะ จอดอยู่อีกที่หนึ่งนะ ราคา 499,000 บาทนะครับ แต่จริงๆ รุ่น Altis เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 475,000 จนถึง 499,000 บาทนะ ไมล์น้อยจะอยู่ 499,000 บาทนะ เดี๋ยวแซมหารูปให้เผื่อใครสนใจนะครับผม ส่วนโครงส้มแบบนี้หมดแล้วนะครับ ล็อตที่แล้วเข้ามาอยู่ประมาณ 6 คัน เพื่อนๆเชื่อไหมพอราคาออกปุ๊บ ไม่ถึง 5 นาทีติดจองทุกคันเลยพอราคามา เพราะว่ามันเป็นรถที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เหมาะมากซื้อให้กับคนงานซื้อให้เข้าบริษัทเพื่อให้ลูกน้องใช้ในนามนิติเนี่ยโอ้โหซื้อหมดหมดหมดนะครับ เพราะพวกเนี้ยรถมันเราเก็บสภาพให้รอบคันเลยนะครับ พวกริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยก็เก็บให้เนี่ยพวกนี้เราก็เก็บให้เนี่ยอย่างกลุ่มเนี่ยลูกค้าแซมซื้อเป็นเงินสด ซื้อในนามรูปแบบบริษัทเนาะเขาก็สามารถที่จะถอดแวตเพื่อไปลดหย่อนภาษีได้อีกตอนต้นปีเดือนหน้าเนี่ยอีกเนี่ยมันยิ่งถูกกว่าเดิมอีกเนี่ยนอกจากว่าไม่เก็บแวตลูกค้าแล้วลูกค้าสามารถที่จะไปถอดแวตได้อีกนะ เพื่อไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย โอ้แจ๋วเลยเนี่ยหมดเนี่ยอย่างเงี้ยราคา200,000เท่าไหร่อ่ะ200,000ต้นๆ ไม่ข้าม220,000เนี่ยไม่อยู่ประมาณ200,000กลางนะครับ หมด โอ้โห เหลือเชื่อ ส่วนคันนี้ปี 19 รถหมดแล้ว อันนี้หน้า Z เขาเรียกว่าปี 19หน้าปี 19 แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยนี่ก็ติดจองอยู่ เนี่ยเขาเรียกว่าหน้ารีโวนะ หน้ารีโวนะครับผม หมดจองหมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับ Mazda คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เป็น 1.5 ดีเซลนะครับ ปี 2020 เลขไมล์ 222,000 กิโลเมตรนะ คันนี้ราคา 289,000 บาทนะครับ นี่สีดำนะ ยังไม่ได้เก็บชิ้นงาน ยังไม่เก็บริ้วรอยนะครับผม แล้วแซมก็มีอัลติสคันหนึ่งอัลติสคันนี้เป็นอัลติส 1.6G นะครับ คันนี้เป็นอัลติส 1.6G ปี 2020 เลขไมล์คันนี้ 117,000 กิโลเมตรนะ คันนี้นะ ราคาอยู่ 419,000 นะ คันนี้นะนี่ คันนี้นะครับ 1.6G ปี 20 นะ 419,000 นะ ส่วน City คันนี้เป็น 1.0 Turbo ปี 20 ติดจองแล้วนะครับ 300,000 กลางๆนะครับ อันนี้ติดจองแล้ว นี่ก็ Vios นะครับ นี่ก็ Vios อีกคันนึง นะแล้วที่แซมบอก Vios เนี่ยมันจะมี สีขาวปี 22 นะครับ แต่ว่าไปรุ่น Entry เนี่ย แซมมีตอนนี้แซมมีไมล์น้อยสุดอยู่ 38,000 ไม่ใช่คันนี้นะ 38,000 จอดอีกที่หนึ่ง ถ้าเป็นสีขาวปี 22 ราคา 374,000 นะครับ เอาง่ายๆถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินก็คือปี 20 แต่ถ้าเป็นสีขาวปี 2022 นะครับ นี่ก็พวก Altis Hybrid แล้วก็มีคันนี้หลุดจองนะครับสำหรับ Altis 1.8 E นะครับ คันนี้ปี 2016 เลขไมล์ 190,000 กิโลเมตรนะ คันนี้นะ ราคา 279,000 บาทนะครับ คันนี้รถไม่มีประเด็นอะไรนะครับคันนี้บอกก่อนมีประเด็นคือฝา กระโปรงหน้าแกะแต่เป็นฝาเดิมนะครับ คันนี้นะ เผื่อใครหา Altis ราคาไม่ข้ามเลข 3 คันนี้ก็น่าสนใจนะครับ 279,000 บาทนะ เนี่ยอย่างคันนี้ก็ไม่น้อยครับ Altis Hybrid 1.8 คันนี้ รู้สึกไมล์จะอยู่ 100,000 ต้นๆนี่แหละ ราคา 499 นะคันนี้นะ ก็ว่างอยู่นะครับ คันนี้ตัดขายแล้ว Vios คันนี้นะครับ ราคา 301,000 บาทตัดขายแล้ว นะครับ คันนี้ที่ราคามันต่ำกว่าเพราะว่าอันดับแรกคือ ไม่ ราคา 315,000 โทษทีครับคันนี้ ตัดขายแล้วนะครับ 301,000 บาทคันนี้ ไม่เยอะแล้วก็มันมีในส่วนของพวก มีชนมีแตะนู่นนี่นั่นเนาะมันก็เลยเป็นรถที่ตกเกรดราคามันก็เลยจะต่ำกว่านะครับแต่เริ่มต้นคือ 301,000 จนถึง 339,000 นะครับสำหรับปี 20 อันนี้ขายแล้ว นะ 4305 คันนี้ไมล์ 103,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ไมล์ 103,000 กิโลเมตรนะ ส่วนแคปออโต้ตัวเตี้ยแซมมีให้เลือกอยู่ประมาณ30 คันได้นะตอนนี้ ก็เลขไมล์เริ่มต้นที่แซมเห็นตอนนี้น้อยๆนะอยู่ประมาณ 110,000 ประมาณนี้นะครับราคาเริ่มต้นของกลุ่มนี้นะแคปออโต้เตี้ยนะครับเริ่มต้นอยู่ เท่าไหร่วะ 389,000 นะครับเริ่มต้นนะ 389,000 จนถึง 430,000 บาทนะครับ แคปออโต้รุ่นมิดนะครับ นี่นะ อันนี้ก็ติดจองไปแล้ว4ประตูตัวเตี้ย ตัว D-Max นะติดจองแล้วนะครับผมติดจองแล้ว นะ แล้วก็มีตัว V-Cross คันนี้ก็เป็นราคา Clearance Sale แล้วนะครับ เผื่อใครหา D-Max V-Cross 3,000 cc 4 wheel Gear Auto อยู่คันนี้ปี 2022 นะครับ เลขไมล์ 180,000 กิโลเมตรนะ ราคาค่าตัวอยู่ 719,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ ยังว่างอยู่นะ ยังว่างอยู่นะครับ ว่างอยู่นะ คันนี้ 719,000 บาทปี 22 แคปไม่ให้แคป 4 ประตู 3.0 ออโต้ 4 wheel นะครับ คันนี้ว่างอยู่นะครับ ส่วน 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ที่แซมเจอไมล์ต่ำสุดตอนนี้นะครับ 155,000 กิโลเมตรนะครับ ที่ไมล์ต่ำสุดนะตอนนี้แล้วนะครับ ราคา 440,000 บาทนะครับ แต่ถ้า 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ล็อตนี้จะราคาเริ่มต้น 404,000 จนถึงรถสวยๆ 440,000 บาทนะครับ ไมล์ตอนนี้ต่ำสุด 15,000 กิโลเมตรนะครับนี่นะแคมรี่ก็คันนี้ไม่แน่ใจว่าปีอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยแคปออโต้ตอนนี้รถเยอะมากนะครับ ราคาเริ่มต้น 389 นะครับ แต่ไมล์ก็จะเข้มนิดนึงนะครับ 389,000 ไมล์อยู่แสนปลายๆจนถึง 200,000 ขึ้นนะครับ แล้วก็มีแคปป้ายฟ้าเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แคปป้ายฟ้าปี 2020 นะครับ เข้ามาเพิ่มเติมอยู่หลากหลายคันเช่นกันนะครับ จะได้ในส่วนของตัวหลังคาแคลรี่บอยทรงกระดองเต่านะครับ แบบเนี้ยแคปป้ายฟ้าเข้ามาเยอะ แต่ต้องเป็นซื้อเงินสดเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นแคปป้ายฟ้าเพราะว่าไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับ เนื่องจากว่าป้ายสีฟ้ามันต้องอยู่ในรถของกลุ่มรถ 11 ที่นั่งหรือว่ารถตู้ไฟแนนซ์เลยไม่รับจัดนะครับ เพราะว่าแคปจริงๆมันต้องอยู่ป้ายสีเขียวแบบนี้ ป้ายกระบะบรรทุก อันนี้รับจัดปกตินะครับ อันนี้ไม่รับจัดเลยนะครับ ต้องซื้อสดเท่านั้นนะ กลุ่มนี้เข้ามาอยู่ประมาณ 10 คันนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ 300,000 นะครับ ปี 2020 นะครับ ได้ในส่วนของตัวแคดดี้บอยนะครับ เสมอหัวเก๋งอ่ะ เดี๋ยวแซมให้ดูข้อแตกต่างก่อน เนี่ย อันนี้คือแคดดี้บอยเขาเรียกว่าทรงกระดองเต่า เห็นไหม มันจะโด่งๆมาเหมือนกระดองเนี่ย มันจะไม่เสมอหัวเก๋ง แต่ถ้าแบบเนี้ยแคปป้ายเขียวปกติจะเป็น แครี่บอยเสมอหัวเก๋งหรือเนี่ยหลังคาเรียบเห็นไหมอันนี้คือแจ้งนิดนึงเนาะ นี่ ข้อแตกต่างเนาะ เผื่อใครจะสงสัยว่าทำไมคันนี้มันเรียกกระดองเต่าทำไมคันนี้มันเรียก เสมอหัวเก๋งเนาะอันนี้แตกต่างเห็นไหมดูความสูงเห็นไหมอันนี้คือกระดองเต่ามันโด่งๆอันนี้คือเสมอหัวเก๋งเนาะ โอเคซื้อสดเท่านั้นนะครับป้ายฟ้าป้ายเขียวก็คือจัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับเนี่ยเต็มเลยฝั่งนี้อีกแคป เยอะมากนะครับนี่ เลขไมล์อยู่ 200,000 ขึ้นนะครับราคา 389,000 บาทนะครับเป็นรถที่จัดราคา flash sale เนี่ยทั้งนั้นเลย เช่นเดียวกับป้ายฟ้าแบบนี้นี่ก็เยอะเข้ามาเพียบเลย เยอะมาก นะครับ แล้วก็ ย้ำอีกครั้งนึงครับรถที่เห็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยแซมไม่เคยพูดเลยนะครับว่า รถที่แซมขายสวยทุกคันนะครับบอกก่อนเลยไม่เคยพูดนะครับ แต่คันที่แซมเลือกให้ลูกค้าคันที่แซมเลือกถ่ายคลิปลงช่องของแซมแซมมั่นใจว่ารถสวยรถเดิมนะครับ มีตำหนิตรงไหนแซมบอกชัดเจนนะเนี่ยอย่างนี้ก็มีชนมาเห็นไหมแต่ตรงนี้เราก็ปรับสภาพให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนแรกหรือค่า accept ด้วยนะ ซื้อกับแซมนะครับ ซื้อกับคนอื่นไม่รู้ นะครับ แต่กับแซมไม่เก็บนะเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ปรับสภาพให้เนี่ยอยู่ในใบเคลมเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกค่า accept นะ ส่วนใครหาสีเงินตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ก็มี นะครับแบบนี้ นะครับไมล์อยู่ 97,000 ราคา 428,000 นะครับนี่นะเป็นปี 19 หน้า Z Edition นะครับปี 2019 หน้า Z Edition 428,000 บาทนะครับเลขไมล์ 97,000 เกียร์ออโต้ตัวเตี้ย 4 ประตูนะครับ ส่วนกลุ่ม หัวเดียว Spark นะครับ Isuzu D-Max Spark แบบนี้นะตอนนี้ มีการจัดโปรโมชั่นนะครับราคาแคมเปญก็คือว่า ราคาเริ่มต้น 270,000 จนถึง 305,000 บาท ในกลุ่มราคา 270,000 บาทก็คืออันดับแรกคือเป็นกลุ่มที่มีอุบัติเหตุเข้าโครงสร้างนะครับ ไมล์ก็เยอะ ราคา 270,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นรถเกรด A รถสวยๆ ราคา 305,000 บาทนะครับไมล์จะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 100,000 กิโลเมตรนะครับตอนนี้นะต่ำสุด 100,000 กิโลเมตรนะ เพิ่มอีกเชื่อแซมนี่เพิ่มอีกแค่ 35,000 บาทเอารถสวยๆรถเกรด A ไปดีกว่านะครับเพิ่มอีกนิดเดียว จะได้ใช้ยาวๆด้วยไม่มีปัญหาเรื่อง หลังการขายด้วยนะครับเชื่อแซมดินะครับเนี่ยอย่างเงี้ย 270,000 บาทนะครับ พวกเนี้ยนะครับ 270,000 บาทนะครับ เนี่ยเจอแคปเตี้ยออโต้อีกแล้ว เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ รถตู้ตอนนี้ที่แซมมีเนาะรถตู้เกียร์ธรรมดาปี 20 ไมล์ 38,000 เอง ราคา 998,000 นะมีอยู่คันหนึ่งไม่ใช่2คันนี้นะไม่ใช่ มีอีกที่หนึ่งไมล์ 38,000 เกียร์ธรรมดาปี 20 ราคา 90,000 ราคา 998,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้แซมว่าราคาตึงมาหน่อยปี 18 ไมล์ 200,000 กว่าราคา29289 มั้งปี 18 ราคาตึงไปหน่อยตึงไปเยอะเลย ราคา 289 หรือประมาณนี้แหละนะครับ มาเจสตี้ดีกว่า มาเจสตี้2คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ2คันนี้นะเป็นปี 2020 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.8 รุ่นท็อปสุดไม่ใช่รุ่นท็อปสุดรุ่นรองท็อปรุ่นพรีเมียมนะครับ ทะเบียน 9579 ไมล์อยู่ 279,000 นะราคา 1,220,000 บาทนะครับ ส่วน 9580 คันนี้ไมล์อยู่ 280,000 กิโลเมตรราคา 1,220,000 บาทราคาเท่ากันนะครับ แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งไมล์น้อยกว่าไมล์ 120,000 จอดที่บางนาราคาก็เท่ากัน2คันนี้ไมล์ 200,000 กว่านะครับ ก็ หมดแล้ว แคปเตี้ยออโต้ทั้งนั้นเลยเยอะมากคราวนี้แคปเตี้ยออโต้มีให้เลือกเยอะจริงๆนะครับ นี่นะ เนี่ยป้ายฟ้าเนี่ยคือรถเพิ่งเข้าเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่งเข้านะแต่แซมยังไม่มีข้อมูลเลยว่ารถปีอะไรอะไรเนี่ย ไม่มั่นใจนะเป็นแคปน่าจะปี 16 แหละ เหมือนเป็นตัว G ด้วยนะเนี่ย นั่นตัว G ด้วย ไม่รู้ใหม่เท่าไหร่แต่ปี 16 17 แน่นอน แคปเตี้ยออโต้เดี๋ยวหาข้อมูลให้ก็แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจเนาะ ตัวนี้นะแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดา นะได้แคลิบอยด้วยไม่รู้ว่ารถ มีอุบัติเหตุมีอะไรไหมเนาะเข้าอะไรไหมเดี๋ยวเช็คให้อีกทีนึงก็แล้วกันเผื่อใครสนใจถ้ากลุ่มนี้ราคา 200,000 กลางๆแน่เลย 259,000 โดยประมาณนี้นะครับ โอเคหมดแล้ว เนาะ หมดแล้วสำหรับคลิปนี้รถ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะเข้าบางนาเนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายรถให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะเข้าที่บางนา นะครับผมก็ ส่วนโซนนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึง โซนนี้เป็นโซน พวกสปารถ detailing รถนะครับเก็บสภาพพวกนี้ นะครับก็จะจอดอยู่โซนนี้นะครับนะให้ดูนี่นะประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับ ที่ติดตามแซมมาโดยตลอดแล้วก็เชื่อใจแซมมาโดยตลอดนะครับให้แซมหารถให้นะครับผมสำหรับคอนเซปต์แซมนะ สวยบอกสวยเดิมบอกเดิมโดนก็บอกว่าโดนนะครับไม่ต้องห่วงนะโอเคคลิปนี้ แซมไปแล้วทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ